สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ Animal World จะขอพาทุกคนย้อนเวลากลับไปยังยุคจูราสสิก เพื่อพาทุกคนไปทำความรู้จักกับปลาชนิดหนึ่ง ที่ถูกขนานนามว่าเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดในยุคไดโนเสาร์ และปลาตัวนั้นนั่นก็คือ leedsichthys ปลายักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักเจ้าตัวนี้นั้น ฝากทุกคนช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับ leedsichthys หมายถึงปลาของลีด โดยชื่อของมันนั้นก็ถูกตั้งตามผู้ที่ค้นพบมันเป็นคนแรก เขาคนนั้นมีชื่อว่าอัลเฟรด นิโคลัส ลีดส์ เขาเป็นนักสะสมซากดึกดำบรรพ์ชาวอังกฤษ โดยพบในพื้นที่ใกล้เขตเมืองปีเตอร์โบโล เมื่อปี 1886 ในสภาพเป็นเศษกระดูกจนยากที่จะคาดเดาได้ว่ามันเป็นปลาชนิดใดกันแน่ และหลังจากนั้นก็มีการค้นพบซากฟอสซิลของมันอีกหลายแห่ง เช่น เยอรมนี ฝรั่งเศส และชิลี โดยรวบรวมแล้วพบประมาณ 70 ตัว leedsichthys อาศัยอยู่ในทะเลของกลางยุคจูราสสิก เมื่อประมาณ 165-152 ล้านปีก่อน จัดอยู่ในตระกูลแพชิคอมิเด และเป็นหนึ่งในปลาที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ส่วนขนาดของพวกมันนั้นยังไม่สามารถระบุได้อย่างแน่นอน เนื่องจากฟอสซิลที่ค้นพบนั้นยังไม่สมบูรณ์ แต่ในปี 1889 ได้มีการประเมินความยาวของพวกมันอยู่ที่ 30 ฟุต หรือราวๆ 9 เมตร โดยเปรียบเทียบหางของ leedsichthys กับปลาชนิดอื่นในวงเดียวกัน แต่ภายหลังได้มีการค้นพบชิ้นส่วนที่สมบูรณ์มากขึ้น และสันนิษฐานว่าตอนพวกมันมีอายุ 6-12 ปี อาจมีความยาวได้มากกว่า 54 ฟุต หรือ 16 เมตร และถ้าโตเต็มที่ก็อาจจะมีความยาวถึง 24-26 เมตรเลยทีเดียว ส่วนน้ำหนักของพวกมันนั้นถูกคาดการณ์ว่าจะมีน้ำหนักประมาณ 50 ตัน ส่วนลักษณะของ leedsichthys พวกมันมีตาขนาดเล็กและมีฟันเรียวกว่า 40,000 ซี่ ใช้ในการกรองเพื่อกินสัตว์เล็กสัตว์น้อย และแพลงก์ตอนเป็นอาหาร ถึงแม้ว่ามันจะมีลำตัวขนาดใหญ่มาก แต่ก็สันนิษฐานว่าพวกมันก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของปลากินเนื้อขนาดใหญ่ รวมถึงสัตว์เลื้อยคลานทะเลในยุคเดียวกัน เช่น ไลโอโพโลดอน เป็นต้น ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของ leedsichthys หากทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ